มีปัญหาอะไรพี่ก็บอกไปอะไรเงี้ยเขาก็รีบแก้ไขให้อะไรเงี้ยอย่างก๊อฟเงี้ยเราบอกว่าอันนี้จุดนี้นิดนึงนะก๊อฟก็รีบแก้ให้แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูว่าแก้ให้แล้วนะครับอะไรเงี้ย
เขาก็รีบแก้ให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อกล้วยค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพพนักงานบัญชี
ชื่อรักครับทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทเอกชนเหมือนกันครับ
สร้างบ้านอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ รู้จักสตรองแลนด์จาก Facebook ค่ะ ก็คืออยากจะสร้างบ้านก็เลยไป search หาใน Facebook ว่ามีบริษัทไหนที่รับสร้างบ้านบ้าง ก็เลยเห็นสตรองแลนด์พี่เข้าไปคุยที่สำนักงานที่เซ็นทรัลเลย เดินเข้าไปเลย ก็เลยได้มารู้จักกับบริษัทสตรองแลนด์ ที่ตัดสินใจเลือกสตรองแลนด์ก็เพราะว่าเข้าไปดูใน Facebook เนาะแล้วก็ดูผลงาน แล้วก็ดูคอมเมนต์จากคนอื่นๆอะไรเงี้ย ก็ถูกใจก็เลยเลือกสตรองแลนด์ค่ะ เริ่มจากเราเข้าไปคุยกับทางพนักงานขายที่ออฟฟิศ ตอนนั้นก็จะมีพี่โรสน้องปา แล้วก็ก๊อฟอยู่พร้อมกันเลย เขาก็มาเสนอขายเนาะ ตอนนั้นยังไม่มีแบบในใจเลยนะ ยังไม่ได้ตัดสินใจด้วยซ้ำว่าเราจะเลือกแบบแบบไหน แล้วหลังจากนั้นก็ตกลงมันก็เป็นช่วงโควิด ช่วงนั้นเซ็นทรัลมันปิด ก็มาเซ็นสัญญาที่นี่
ก็ประทับใจตั้งแต่ทีมงานขายเลยพอมาถึงหน้างานช่างที่มาทำวิศวกรที่คุมงานผู้ตรวจงานที่มาคุมครับ
ก็ดูแลดีอะไรเงี้ย มีปัญหาอะไรพี่ก็บอกไปอะไรเงี้ย เขาก็รีบแก้ไขให้อะไรเงี้ย
เขาก็รีบแก้ให้
อย่างก๊อฟเงี้ย เราบอกว่าอันนี้จุดนี้นิดนึงนะ ก๊อฟก็รีบแก้ให้ แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูว่าแก้ให้แล้วนะครับ อะไรเงี้ย ช่างที่เข้ามาทุกทีมก็โอเคอ่ะ คุยได้ทุกเรื่องอ่ะ ประทับใจช่างหลังคา
เก่งนะทำงานกันแค่2คนแล้วทำหลังคาได้ชอบช่างทีมนั้นที่สุด
แต่เก่งทุกทีมนะ ไม่ได้ชมเฉพาะช่างทีมหลังคา
ทุกชุดทุกทีมแหละเนาะทำหน้าที่ของตัวเองดีแหละครับถูกใจครับก็ได้อย่างที่เราต้องการแหละเนาะ
ฝากถึงคนที่กำลังมองหาบริษัทที่รับสร้างบ้าน ก็อยากให้คิดถึงสตรองแลนด์เนาะ เพราะว่าสตรองแลนด์ดูแลดี ประทับใจ สร้างบ้านสวย สร้างบ้านกับสตรองแลนด์สุดแสนสบายใจ
สุดแสนสบายใจ